จักบาทป่ะ
สามห้า
สามห้า
ออกไม่ได้
เอาไว้ได้
เออทำไมอ่ะแล้วเขาไปไหนกันอ่ะ
นะ เอาไม่เปิดประตู
เออนี่เปิดได้เหรอ
เปิดไม่ได้เขาล็อกอยู่
เหรอ
ล็อกอยู่ค่ะล็อกอยู่ค่ะ เฮ้ยโอ้โห นี่แต่งหน้าสวยนี่หว่า
ไม่ไม่ไม่ ไม่ใครเขาเรียก
ฮะ เอ้าเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
สบายดีปีใหม่ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับสาวใจ ชาแนล คือเก่า มื้อนี้ก็เฮาก็มาถ่ายบรรยากาศเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะ ตอนนี้เฮาก็เตรียมเอาหม้อไปล้าง เพื่อนำหม้อเอามาต้มน้ำเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นกินเนาะตอนเช้า วันหยุดก็เลยหาแนวเฮ็ดกินเนาะ อันนี้ก็คือรอบข้างที่บ่อนเฮาพักอยู่อาศัยเนาะ ก็สิมีป่ากล้วย กกหมากม่วงเนาะ หมากเขียบ หมากหุ่งเนาะ ล้างหม้ออยู่พี่น้องเอ้ย สภาพนางก็คืออ้วนอยู่ อ้วนหลายนั่นแหละ ข้างในเนาะ อันนี้ก็เป็นทางในครัวเฮา มาเทน้ำต้ม เห็นว่าน้ำมันน้อยไปเนาะ ก็เลยสิไปกรอกมา ต้มตื้มเนาะ เฮาก็สิมาเปิดเบิ่งตู้เย็นเนาะ สิหาเอาของออกมาแช่ นี่ได้มาแล้วตีนไก่กับปลาเนาะ เฮาสิเอาไปแช่น้ำให้มันละลายเนาะ เพราะว่ามันแข็งอยู่ตอนนี้ รอบข้างบ่อนเราอยู่เนาะ ก็เราก็สิมีกกหมากหุ่งเนาะ หมากหุ่งผักตำลิงเนาะ เอาไว้กินเนาะพี่น้อง ต้นนี้ก็คือต้นหมากหุ่งเราเองเนาะ หมากหุ่งที่เราปลูกเนาะ ตอนนี้เราก็เอาหมากพริกมาต้มใส่กับหม้อเนาะ ซอยหัวข่าต่อ ก็สิมีหัวสิไคนำเนาะ ใส่เพื่อบ่ให้มันคาว ซอยเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เราก็สิเอามาใส่หม้อ หลังจากหม้อมันเดือดเราก็เอาชูรสมาใส่ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อยเนาะ ต่อด้วยเกลือสองบ่วงเนาะ สูตรไผสูตรมันเนาะ แซ่บบ่แซ่บบ่รู้ ตอนนี้เราก็มาเบิ่งปลากับตีนไก่เราเนาะ ว่ามันเปื่อยแล้วบ่เนาะ อ๋อ มันละลายแล้วบ่เนาะ เว้าผิด เราก็ล้างอีกรอบหนึ่ง เฮาก็สิมาเปิดเบิ่งหม้อเนาะว่าน้ำมันฟดหรือบ่โอ้ฟดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เฮาก็สิเอาตีนไก่ลงเนาะ ตีนไก่กับตอนปลาเนาะ เฮาก็สิค่อยจับลงทีละตอนเนาะ ย้านน้ำมันกระเด็นใส่เนาะ เพราะว่าน้ำมันเดือดแรงเนาะ ใส่ไปใส่มาเต็มหม้อพอดี เอาฝามาปิดไว้เนาะ แล้วเราก็สิไปซอยก้อนเลือดต่อเนาะ เพื่อเอามาต้มใส่กันเนาะ ซอยแล้วเราก็ล้างเนาะ ทำความสะอาดล้าง เราก็สิมาใส่หม้อต่อเนาะ นี่ใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เต็มหม้อพอดี ปิดฝาบ่ได้เนาะ หลังจากนั้นเราก็สิมาล้างผักไว้ ผักเราก็บ่มีหยังมากมายเนาะ มีแค่ผักขาวทองเนาะ แล้วก็ ผักหอมเสริมเนาะ แล้วก็หมากถั่วเนาะ เอามาไว้กินกับข้าวปุ้นเนาะ หลังจากเราล้างแล้วเรียบร้อยเนาะ เราก็สิมาเด็ดใส่ตะกร้าให้น้ำมันสะเด็ด ตอนนี้ก็เด็ดใกล้สิแล้วแล้วเนาะ เราก็สิมาต่อด้วยซอยหมากถั่วเนาะ เฮ็ดเหยื่อข้าวปุ้นเนาะ ซอยแล้วก็ล้างน้ำ ตอนนี้เราก็สิค้างหม้อต้มปะไว้เนาะ แล้วเราก็สิต้มปะไว้แบบนี้เนาะ เพราะว่าปิดฝาหม้อบ่ได้เนาะ คันปิดแล้วน้ำมันสิฟดออกข้างนอก เราก็เตรียมเงินเนาะพี่น้อง สิไปซื้อน้ำตาลก่อนเนาะ อันนี้ก็สิเป็นทางย่างของเราเนาะ ย่างอ้อมโรงงานออกไปเนาะ ย่างออกไปซื้อน้ำตาล พอดีน้ำตาลบ่มี น้ำตาลเบิดเนาะ ก็เลยสิได้ไปซื้อน้ำตาล
นกบ่ว่าฮ้องหรือว่าหยังวะ เสียงหยังวะ เสียงหยังฮ้องวะ นกนี่บ่ อันนี้ก็สิเป็นบรรยากาศรอบรอบข้างโรงงานเราเนาะ เป็นทางออก เพราะว่าบ่อนเราอยู่ก็สิอยู่หลังโรงงานเนาะ ตอนนี้ก็สิย่างออกไปซื้ออันน้ำตาลเนาะพี่น้อง เพราะว่าน้ำตาลมันเบิดแล้ว บ่รู้ว่าร้านค้าเขาสิเปิดหรือบ่เนาะ โอ้ย อากาศลมเย็นอีหลีว่ะตรงนี้ ตื่นยามมื้อเช้ามามีมีแต่เสียงนกเสียงหยังเนาะฮ้อง มาตรงนี้ก็เป็นหน้าบ้านนะเด้อทุกคน พวกเขาก็มาถืออันนี้วะ หมาสิบ่เห่าเราบ่เนาะ แดด
มาฮอดหน้าบ้านแล้ว เขาสิเปิดประตูให้เราอยู่บ่เนาะ ปกติเขาบ่ค่อยได้เปิดประตูเนาะพี่น้อง มาท่าเบิ่งนำกันเนาะว่าเขาสิเปิดประตูน้อยให้เราออกไปได้บ่เนาะ ว่าแล้วประตูบ่เปิด
โอ้ ประตูทันได้ไข น้ำตาลทรายถุงหนึ่ง ค่ะ
ท่าแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเลาก็เอามาให้เนาะ
ออกบ้านบ่ได้เอิ้นเอาละบัดนี้ บรรยากาศยามมื้อเช้าเนาะ ถ้าป้าเพิ่นเอาน้ำตาลมาส่งให้อยู่ ออกบ่ได้ก็เลยเอิ้นเอาเนาะ จักบาทป่ะ
สามห้า
สามห้า
ออกไม่ได้
เอาไว้ได้
เออทำไมอ่ะแล้วเขาไปไหนกันอ่ะ
นะ เอาไม่เปิดประตู
แล้วนี่เปิดได้เหรอ
เปิดไม่ได้เปิดล็อกอยู่
เหรอ
ล็อกอยู่ค่ะล็อกอยู่ค่ะ เฮ้ยโอ้โห นี่แต่งหน้าสวยนี่หว่า
ไม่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  นึกว่าใครเขาเรียก
ฮะ เอ้าเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว เดี๋ยว ไปซื้อน้ำตาล <laughs> บ้านก็บ่เปิดให้เนาะ ต้องเอิ้นเอาบ่ใกล้ๆของเราก็แนมหน้าสโลสเลแล้วเราก็คิดว่าเออไผเอิ้นน่ะนะแต่จริงก็เฮาเอิ้นเนาะเพราะว่าประตู ประตูบนทางออกมันประตูน้อยๆนึงเนาะเฮาก็แนมบ่อยากเห็นดอก พอเฮาซื้อแล้วเออกำลังมาเปิดประตูให้ เสร็จแล้วบอกเพิ่น เสียงยังว่าค้างอยู่เวอร์เวอร์อยู่ อ้าว มันคือมีนกมาฮ้องเทิงๆวะ แหะนก
หลังจากที่เราไปซื้อน้ำตาลมาแล้วเนาะ เราก็สิมาตักขาไก่ออกจากหม้อที่เราต้มก็มาใส่อีกหม้อหนึ่งเนาะ มันบ่ทันใจก็เลยเทลงทีเดียวเลย จะได้จบๆแล้วทีเดียว เราก็สิ นำมาตำเครื่องก่อนจักแป๊บหนึ่งเนาะ เราก็มาเก็บพริกเข้าไปตำต่อ ปลาเราก็ต้มเปื่อยแล้วเนาะ เราก็มา ตำตำให้มันหมุนเนาะ ให้มันเข้ากัน ตอนนี้ก็ตำแหลกละเอียดแล้วเนาะ เราก็มาเทน้ำมันลงหม้อเนาะ เพื่อมาคั่ว มาคั่วตัวที่เราตำนะให้มันเป็นน้ำนาเนาะ ให้มันหอม เอาง่ายๆก็ดี ตอนนี้ก็คั่วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เราก็สิมาเทรวมกันกับตีนไก่ก้อนเลือดเนาะที่เราต้มไว้นะ เราแยกหม้อไว้เนาะ เราก็มาเทรวมกันเนาะ นี่เป็นจั่งใดทุกคน น่ากินอยู่บ่เนาะ มาเด้อพี่น้องมากินข้าวปุ้นนำสาวใจเด้อเนาะ แซ่บๆเนาะมื้อนี้ น้ำก็สิบ่ข้นปานใดดอกเนาะ เฮ็ดน้ำอยากใสๆแหน่จักหน่อย จบคลิปก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ไว้พ้อกันคลิปต่อไป จั่งใดก็อย่าลืมกดติดตามให้สาวใจแหน่เด้อเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ ไปก่อนเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย แซ่บอีกแล้ว